ค่ะขณะนี้นะคะเรายืนอยู่กับท่านบอร์ดบริหารของ GST 95 Thailand นะคะวันนี้ท่านได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ox.cash Reward ด้วยนะคะวันนี้เรามาฟังจากปากของท่านค่ะว่าวันนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้อย่างไรค่ะเชิญท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ ขอแนะนำตัวนะครับกวีวัฒน์ สาริขานะครับก็เป็น หนึ่งในบอร์ดบริหารของภาคใต้นะครับร่วมกับอาจารย์ณัฐเรืองอลามแล้วก็คุณสุภาวดีศรีมาลาก็งานนี้ที่จัดขึ้นนะครับเพื่อเฉลิมฉลองนะครับเพื่อประดับเกียรติยศให้กับผู้นำที่เริ่มต้นตั้งแต่ First และก็ผู้นำที่ทำได้ครั้งแรกเลยก็คือรายได้ Silver ขึ้นไปรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 35,000 จนสูงสุดคือตำแหน่งแพลทินัมนะครับรายได้ 700,000 บาทก็นั้นถือว่าทีมหนึ่งล้านก็งานนี้เราจัดขึ้นนะครับเราเติบโตมา2ปีจากการที่เริ่มต้นเมื่อเดือนปี65ที่ผ่านมาตอนนี้ก็เรามีการจัดงานกันหลายครั้งครับแล้วครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองได้เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่นิพาการ์เด้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาธุรกิจคริปโตครับที่เป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินได้จริงนะจากที่มีเหรียญบิตคอยน์ซึ่งเป็นเหรียญแม่เนาะที่ทำรายได้จาก10กว่าบาทจนกลายเป็นหลักล้านแต่วันนี้เรามี OC ครับที่เป็นเหรียญที่เดินตามเนาะก็มีราคา10กว่าบาทเช่นเดียวกันและผมเชื่อถ้าเหรียญนี้ขึ้นราคาหลักล้านได้แสดงว่าวันนี้ธุรกิจนี้กำลังนำพาผู้คนนะครับที่กำลังมีภาระหนี้สินบ้างอยากมีรายได้ passive บ้างอยากจะทำมรดกให้ลูกหลานบ้างนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับในฐานะเจ้าภาพจัดงานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนทั่วภาคใต้ทั่วประเทศมางาน ox.cash GST ox.cash Reward นะครับประจำภาคใต้ในวันนี้ครับก็วันนี้ขอเชิญชวนท่านและขอบคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ